บ้านครับพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้แอดเองนำภาพแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางปู่18ล้านครับพี่น้อง FC งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับพี่น้อง ใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านครูบาอาจารย์เพิ่นหลวงปู่แกติด นิมนต์ ก็เลยไม่ได้มาทำ หลายวันผ่านไปครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลา จะใกล้วันหวยออกเข้ามาแล้วทุกทีทุกทีแล้วครับพี่น้อง FC วันนี้ตามตัวเลขแนวทางปู่18ล้าน <coughs> งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับพี่น้อง FC เนาะ อันนี้ ตาปลาหลวงปู่ครับพี่น้อง FC อยู่ในวัดในว่าเนี่ยโอ้ รูปเป็นว่าทางเสียงมารูปแบบใดครับพี่น้องเป็นเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่าเป็นเลขสูตรนะครับ พี่น้อง FC ตามตัวเลขแนวทางก็ไปกราบนมัสการหลวงปู่พร้อมๆกันครับพี่น้องครับ เชิญครับ นมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
เจริญพร
เป็นจังไดเนาะครูบาอาจารย์มือไปใส่ครับ2-3 วันที่ผ่านมา
กลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่
โอ้ เป็นไปทั้งคุณครับพี่น้องเอฟทั้งหนองคายบ่
หนอง หนองคายอำเภอรัตนวาปี
อ๋อ ก็เลยบ่ได้มาตามตัวเลขแนวทางหลวงปู่เพิ่นครับมาหย่อเส้นมองเดียวเลยพี่น้อง FC ทุกท่านโค้งสุดท้ายฟันขาดปัดเลยพี่น้อง รูปแบบแนวทางปู่18ล้าน งวดนี้ และคนและคนถาพระอาจารย์ไปทั้งคุณไปนอนจะขึ้นฝันบ่
บ่ฝัน
บ่ฝันเลยบ่กันหน่อย
บ่ฝัน บ่ฝัน กลับมาบ้านเฮาจึงมาฝัน
แล้วมาฝันเขาจะมาฝันมาฝันอยู่บ้านเขาพี่ มาฝันอยู่บ้านอีก
วัดขึ้นละ
โอ้ฝันแบบนี้มันมาได้พี่น้อง
ฝัน มีเด็กน้อยมาเปิด มานั่งแล้วมาเปิดอันนั้น ของเด็กน้อย
นั่งเลย
ของนมทั้งนมทั้งข้างล่าง
เออ
เบิ่ง
ได้ฝันนะบอกกันหน่อยเป็นได้หน่อยบ่ครับ
ในฝันเด็กน้อยอ้วนๆ
เป็นเล็กหน่อยจี
แม่นเอาปากกาเจ้าเด้อ
ครับ
หากล่องหากล่องก่อน
เป็นเล็กหน่อยจีพระอาจารย์
วันที่1 เนาะ
เล็กหน่อยจะหนึ่งโมงเดียวเป็นบ่
1น่ะ
พระอาจารย์ตีเป็นยังไงบ่ ฝันยาวบ่กันหน่อย
ฝันเบิดเดียวฝันวงสิแจ้งนี่นะ
ฝันว่าความที่แจ้งนี่ดิ
ตีเป็น14กับ12เนาะ
ตีเป็น14กับ12
แม่น เด็กน้อยเด้
เล็กหน่อยหน่อยแห้งเลยบ่กันหน่อย
ก็
จุปุอีเลียวอ้วนๆบ่ครับ
อ้วนๆก็บ่ว่าบ่แม่นน้อยเด้แต่ว่าป.1 ป.2นี่ล่ะ
อ๋อ ตีเป็น1 14 12สิ
แม่น
อยู่บ้านบ่ไปบ้านบ่ฝัน แต่ว่าพระอาจารย์มักฝันบ้านอยู่บนวัดพี่
บ่ เพิ่นได้เสี่ยงอยู่เพิ่นได้เสี่ยง90ตัวเดียว
พระอาจารย์เสี่ยงเลขหรือบ่หรือจังได
เสี่ยง90
เสี่ยง90จะไปฝันเห็นหน่อยบ่หรือจังได งวดวันที่1
มี
4
เลขสามตัวเด้อ ลองหนึ่ง
FC ถามหาละหาปูหลายพี่น้อง FC
เอาตัวนี้เลยเนาะ
ครับชุดนี้เลย
91
เลขฝันปูตีเป็น1416เนาะ
92
ถ้าจะฝันแบบครับนั่นอยู่เด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน
95
14 12พระอาจารย์
แม่น
นี่เลขฝันเพิ่นพี่น้อง เลขฝันเพิ่นตีมา14 12ฝันสั้นๆพระอาจารย์
72 75
ส่วนเลขสูตรครับพี่น้อง FC รอรุ้นแป๊บหนึ่ง วิ่งจะได้พระอาจารย์
วิ่ง9วิ่ง7วิ่ง1สามตัว
วิ่ง9
จะเด่นเก้านะวิ่งเก้ากับ7
วิ่ง7วิ่ง1จับคู่จะได้91เห็นไหมครับ
มักเด้อเลข
เป็นได้ไหม
เอ้าลืม เลขเก่าเนี่ย สี่คู่
ของพระอาจารย์เสี่ยงเก้าเก้าเสี่ยง90หรือ09
0990นี่เสี่ยงแล้วมันแต่มันบ่ฝัน ญี่ปุ่นบ่ฝันมา มันเคลื่อนมาเสี่ยงตัวนี้น่ะนี่
ครับ
ฝันเห็นเด็กน้อยมาเปิดแก้เสื้อผ้านั่งก็โอ้โหเห็นเบิด
ครับ
มา เด็กน้อยจั่งใดมาแก้เสื้อผ้าให้เบิ่งซั่น
อืม
ก็ตีเป็น12 14 ความเลขความฝันน่ะเด็กน้อยเนาะ
อืม ครับ ครับ
ป.1 ป.2 ส่ำนี้แหละ
ครับ
ตีความฝันเนี่ยตีได้แค่นี้
ครับ
แล้วเลขมักอ่ะมักตัวนี้ แล้วตัวนี้สองตัว
มา90กับ91
ตัวรองก็ตัวนี้นี่
5
75นี่
91ไป91 92
แต่ว่าเก้าเป็นหกเด้อ
นั่นพี่น้องอยู่ที่ระวังเด้อมันบอก
นี่แหละเลข
95
มีสี่คู่วงให้สี่คู่อันนี้เลขขีดเส้นใต้ก็เลขฝัน
9
แต่ว่าในสูตรเขามีอยู่14กับ12น่ะ ว่าเลขสูตรมันตัดเต็มสูตร
ครับ
เอาวงให้สี่คู่9 90 91 75 16
2 75 74 1ก็จะเป็น14
14 16 12
4 1 6 1 2
แล้ววงตัวเดียววง16ตัวเดียว
ส่วนตัวเน้นปูเน้นอยู่ที่16แล้วก็75แล้วก็90นั่นว่าไง
90 91
91
มีสี่คู่
เอาง่ายๆว่าชุดเน้นจะมีอยู่4คู่ครับพี่น้องหรือว่าชุดเน้นทั้งชุดพี่น้องบ่มักน้ำเพลิน
คันสิเอาความฝันก็14
พี่น้อง
12
ครับ ก็ฝันเขียนอยู่พี่ละไป ถามมาเรียกฝัน
คันเลขฝัน ตีเป็น14 12ก็ตีเลขบ่เป็นดอกแต่ว่าสิลองตีเบิ่งซะนี่
ครับ พี่น้อง FC ทุกท่านเคยฝันลักษณะนั้นนี่เด็กหน่อยประมาณป.1 ป.2 พี่น้องก็ลองตีเบิ่งเนาะ น้องครูน้องคนเขาตีแม่นแต่ว่าอย่าง แต่ว่ารูปแบบแนวทางจับปูกับสิ่งนี้แค่นี้พี่น้อง FC ทุกท่านนี่ นี่พี่น้อง FC ก็สู้มาเลย นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้มันจะงงไปอาจารย์เอาออกไป ปึ๊บ นี่พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางปู่18ล้าน วันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านวันที่1 เมษายน 2567เลขฝัน ปูตีออกมาเป็น1412แต่ว่าพี่น้องมักพี่น้องไปลองไปตีเบิ่งได้อพี่น้องได้ ได้เคยฝันลักษณะแนวนี้บ่ แต่ว่าส่วน หลักเก่าสิเป็น91 92 95 90แต่ว่าปูเน้นไปที่91และ90ส่วนหลัก7ไปทางไหนแอด72 75 74ปูเน้นอยู่ที่75ผู้ใดมักหลักพี่น้อง ส่วนหลัก1ก็สิมักอยู่16ส่วน14 12เป็นตัวกัน สายวิ่งกับมี9 7 1วิ่งบ่ทันหลุดจักเทื่อได้อพี่น้องเด้อแจ้งให้พี่น้องได้ทราบ ว่าวิ่งหลวงปู่ยังไม่เคยหลุดครับพี่น้องไปแนวทางมันอีกก็หลายปีแล้วบ่หลุดจักเทื่อ
มันบางอย่างเขาหกเต็มๆเด้
ครับ
เขาสองตัวซ้ำ
เขาทั้ง6ทั้ง2
บ่ บางอย่างนี่เขาหกเด้
ครับ
มันเด่นสี่กับเด่นหกเนาะ
โอ้
บางอย่างนี่
เขา6 6
เขาหก
6 2ตัวเลยพี่น้อง
หกสองตัวเด้มัน626เนาะ
ครับ
สุดเต็มเขาก็เขาแต่ว่าเขาบ่ได้ลง
ครับ
เขาตัดออก
ครับ
สุดเน้นเขาเอาแต่สุดเน้น เขาไปเน้น61ซะมันออก62
<laughs> อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางปู่18ล้านพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อหาโชคหาหมานงวดวันที่1
เสียพลาด
เมษายน 2567ใส่สงกรานต์พอดี ปู่ให้ไป ให้โชคพี่น้องไป FC ไป สงกรานต์เที่ยวสงกรานต์กันเพิ่นว่า แนวทางปู่สิเน้นไปอยู่ที่
มี FC เพิ่นเม่นมาถามในคอมเมนต์ จารย์แหล่อยู่เด้อว่าอาตมาเกิดวันที่เท่าใด
อืม
อาตมาเกิดวันที่14เด้อ
14
14เมษา สิมานี่ก็ครบรอบ
อืม อืม นี่พี่น้อง FC เพิ่นตอบไปแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นตอบแทนแอดและแอดบ่ได้อ่านคอมเมนต์บันไดพี่น้อง
ว่าเห็นคอมเมนต์หนึ่ง
ครับ
ปู่18ล้านมันเกิดวันที่ใดของเดือนเมษา
คนฝันเกี่ยวว่าพี่น้องมีคนฝันเกี่ยวเพิ่นบอก อ่ะนี่ล่ะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
14เมษาพ.ศ. เกิดกับ16
โอ้อยู่ในนี่พอดีพี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอาหาโชคหาหมานอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับไปพี่น้องแอดเอ15แฟนคลับแฟนช่อง
เนาะเจ้าสิเอาตัวนั้นไปเนาะ
ครับ
ไปสิ
โชคดีมีชัยอย่าลืมได้พี่น้องเด้อฝากน้ำแน่ฝากพ่อหลวงปู่เพิ่นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามก็คือสร้างประตูโขงยังไม่ทันเสร็จ ก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆยังขาดปัจจุปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านหาโชคหาหมานหาหลังปู่จะพ้นหรือทำบุญก็ติดต่อมาทางแอดมินแอดมินก็มีคณะกรรมการ ก็คือคนดวงเฮงคำเจ้าน้อยนี่แหละครับสิไปเจอกันกับคนดวงเฮงโชคดีมีชัยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ